เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมน้ำตาของพระรูปนี้ถึงสั่นสะเทือนไปทั้งโลกออนไลน์ คลิปนี้มีคำตอบที่คุณต้องรู้ กล้องจับภาพ พระสงฆ์ร่ำไห้ถูกดึงออกจากพิธี มหาชนตกตะลึง อากาศยามเช้าตรู่ของวัดอรุณราชวรามช่างเงียบสงบ แสงสีทองอ่อนๆสาดส่องผ่านหมู่เมฆ กลิ่นดอกไม้หอมอบอวลไปทั่วบริเวณ เสียงระฆังดังแว่วมาเป็นระยะ ผู้คนมากมายมารวมตัวกันอย่างสงบ ทุกคนต่างตั้งใจรอคอยพิธีสำคัญ ความสงบนิ่งปกคลุมไปทั่วลานวัด พระสงฆ์จำนวนมากนั่งเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ จีวรสีเหลืองอร่ามตัดกับพื้นหินอ่อนสีขาว เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดุจสายลม กล้องหลายตัวตั้งตระหง่านบันทึกภาพ ผู้สื่อข่าวต่างจับจ้องไปที่แท่นพิธี ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์สำคัญ จู่ๆเสียงสะอื้นให้ก็ดังขึ้นมา เสียงนั้นเบามากในตอนแรก แต่ก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สายตาของผู้คนเริ่มจับจ้องไปที่ต้นเสียง พระรูปหนึ่งกำลังตัวสั่นเทา ใบหน้าของท่านแดงก่ำไปด้วยน้ำตา ท่านพยายามกลั้นเสียงสะอื้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ความอึดอัดเริ่มคืบคลานเข้ามาในอากาศ ผู้คนเริ่มซุบซิบกันเบาๆ หลายคนมองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจ กล้องทุกตัวหันไปจับภาพพระรูปนั้น ภาพของท่านฉายขึ้นบนจอขนาดใหญ่ น้ำตาไหลอาบแก้มของท่านไม่ขาดสาย จู่ๆชายฉกรรจ์สองคนก็ก้าวเข้ามา พวกเขาตรงไปที่พระรูปนั้นอย่างรวดเร็ว ฝูงชนเงียบกริบในทันที ชายทั้งสองจับแขนพระสงฆ์ทั้งสองข้าง พวกเขาพยายามดึงท่านให้ลุกขึ้น พระสงฆ์ขัดขืนเล็กน้อย แต่ก็ดูอ่อนแรงลงเรื่อยๆ เสียงสะอื้นของท่านดังขึ้นอีกครั้ง มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน ภาพนั้นทำให้ทุกคนตกตะลึง ความสับสนฉายชัดในแววตาของผู้คน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น พิธีที่เคยสงบเงียบถูกทำลายลง เสียงแฟลชจากกล้องดังขึ้นรัวๆ ผู้สื่อข่าวต่างกดชัตเตอร์ไม่หยุด ทุกคนพยายามบันทึกภาพเหตุการณ์ประหลาดนี้ ชายฉกรรจ์ดึงพระสงฆ์ลุกขึ้น พวกเขาพาตัวท่านออกจากแถวอย่างรวดเร็ว จีวรของท่านปลิวไสวไปตามแรงดึง พระสงฆ์ยังคงสะอื้นให้ไม่หยุด สายตาของท่านจับจ้องไปที่เบื้องหน้า มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง ผู้คนที่เฝ้ามองต่างตกอยู่ในภวังค์ บางคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ บางคนถึงกับหลับตาลง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ราวกับภาพฝันที่ไม่น่าเป็นจริง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่หนักอึ้ง มันเต็มไปด้วยคำถามมากมายที่ไร้คำตอบ ทุกคนต่างมองตามร่างของพระสงฆ์ที่ถูกดึงออกไป จนกระทั่งลับสายตาไปในที่สุด ความรู้สึกประหลาดพุ่งพล่านในใจทุกคน ความตกใจยังคงเกาะกุมจิตใจ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้จึงเกิดขึ้น บรรยากาศในวัดเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความศักดิ์สิทธิ์และความสงบหายไป เหลือเพียงความสับสนและความหวาดระแวง ผู้คนยังคงยืนนิ่ง ราวกับถูกสาปให้กลายเป็นหิน เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังกว่าเดิม ทุกคนต่างพยายามหาคำตอบ แต่ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงเป็นปริศนา มันตราตรึงอยู่ในความทรงจำของทุกคน เรื่องราวของพระสงฆ์ผู้ร่ำไห้ และถูกดึงออกจากพิธี จะถูกเล่าขานไปอีกนานเท่านาน กล้องจับภาพ พระสงฆ์ร่ำไห้ถูกดึงออกจากพิธี มหาชนตกตะลึง ต่อ ความวุ่นวายยังไม่จางหายไปจากวัดอรุณราชวราม ผู้คนที่เคยตั้งใจมาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้ยืนกรานอยู่กับที่ด้วยความสับสนและตกตะลึง กล้องทุกตัวยังคงจับภาพฝูงชนที่เต็มไปด้วยความสงสัย เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ คำถามมากมายผุดขึ้นในใจของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพระสงฆ์รูปนั้นถึงร้องไห้ ชายฉกรรจ์เหล่านั้นเป็นใคร ไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ ความไม่สบายใจแพร่กระจายไปทั่วบริเวณ อากาศที่เคยสงบเงียบบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด คณะสงฆ์ที่นั่งอยู่ในพิธีเองก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในความประหลาดใจไม่แพ้กัน สีหน้าของท่านเหล่านั้นเต็มไปด้วยความกังวล บางรูปพยายามมองหาคำอธิบาย แต่ก็ไม่มีใครลุกขึ้นมาให้ความกระจ่าง ดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันสำหรับทุกคน ผู้สื่อข่าวต่างพยายามตะโกนถามคำถาม แต่ก็ไม่มีใครตอบ พวกเขาได้แต่บันทึกภาพความสับสนที่เกิดขึ้น ภาพของพระสงฆ์ที่ถูกดึงตัวออกไป ยังคงติดตาตรึงใจผู้คน น้ำตาที่ไหลอาบแก้มของท่าน รอยสะอื้นที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด สิ่งเหล่านี้สร้างความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย บางคนรู้สึกสงสาร บางคนรู้สึกโกรธ บางคนก็รู้สึกหวาดกลัว ความรู้สึกหลากหลายปะปนกันไป หญิงชราคนหนึ่งถึงกับทรุดตัวลงนั่ง เธอกำมือแน่นด้วยความไม่สบายใจ ชายหนุ่มคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพ แต่ใบหน้าของเขาซีดเผือดด้วยความตกใจ เด็กหญิงตัวเล็กๆที่มากับพ่อแม่ มองเหตุการณ์ด้วยความไร้เดียงสา แต่ดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยคำถาม เสียงสวดมนต์ที่เคยดังแผ่วเบา บัดนี้เงียบหายไปอย่างสิ้นเชิง ความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีถูกบดบังด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน กลิ่นดอกไม้ที่เคยหอมอบอวล ดูเหมือนจะจางหายไปในความสับสน บรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป พิธีจะดำเนินต่อไปหรือไม่ หรือจะถูกยกเลิก คำถามเหล่านี้ยังคงลอยวนอยู่ในอากาศ ผู้คนที่เคยมาด้วยความศรัทธา บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล พวกเขาไม่แน่ใจว่าจะยังคงศรัทธาต่อไปได้อย่างไร เมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เวลาผ่านไปช้าๆราวกับหยุดนิ่ง แต่ละนาทีเต็มไปด้วยความอึดอัด ผู้คนยังคงยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหว ราวกับกำลังรอคอยคำอธิบายบางอย่าง หวังว่าจะมีใครสักคนลุกขึ้นมาให้ความกระจ่าง แต่ความหวังนั้นก็ดูริบหรี่ลงเรื่อยๆ เมื่อไม่มีใครออกมาพูดอะไร ความผิดหวังเริ่มเข้าครอบงำ หลายคนเริ่มทยอยเดินออกไปจากวัด ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่สบายใจ กล้องบางตัวเริ่มลดระดับลง ผู้สื่อข่าวบางคนเริ่มเก็บอุปกรณ์ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะนำเสนอ แต่เรื่องราวของพระสงฆ์ผู้ร่ำไห้ ยังคงเป็นปริศนาที่ค้างคาใจทุกคน มันเป็นภาพที่ไม่สามารถลบเลือนไปได้ง่ายๆ มันจะยังคงเป็นหัวข้อสนทนาไปอีกนาน ในหมู่ผู้คนที่ได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดอรุณราชวราม จะเป็นสิ่งที่ถูกจดจำไปตลอดกาล ในฐานะเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง และตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับความศรัทธาและสิ่งที่ตาเห็น ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มลงเล็กน้อย ราวกับสะท้อนความรู้สึกของผู้คนที่อยู่ในวัด ความสงบสุขที่เคยมีในยามเช้า บัดนี้ได้เลือนหายไปอย่างสิ้นเชิง เหลือไว้เพียงความสับสนและคำถาม ที่ยังคงไร้คำตอบ ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตของพระสงฆ์รูปนั้นจะเป็นอย่างไร หรือเหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่อวัดอย่างไร แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ภาพของพระสงฆ์ร่ำไห้ถูกดึงออกจากพิธี จะยังคงเป็นภาพที่น่าตกตะลึง ที่ถูกจดจำอยู่ในความทรงจำของทุกคนที่ได้เห็น และจะถูกเล่าขานต่อไปในฐานะเรื่องราวปริศนา ที่ยังคงรอคอยคำเฉลย ความเงียบในวัดเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่แตกต่างออกไป มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ ความเงียบที่เต็มไปด้วยความสงสัย และเต็มไปด้วยความผิดหวัง ผู้คนที่ยังคงอยู่ในบริเวณวัด ต่างก้มหน้าลงอย่างครุ่นคิด บางคนพนมมือขึ้นอย่างเลื่อนลอย ราวกับกำลังภาวนาขอให้ความจริงปรากฏ แสงสุดท้ายของวันเริ่มสาดส่องเข้ามาในวัด มันสาดส่องไปกระทบกับใบหน้าของผู้คนที่ยังคงยืนอยู่ แต่ละใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและสับสน เรื่องราวของวันนี้ จะยังคงเป็นรอยด่างในประวัติศาสตร์ของวัดแห่งนี้ เป็นรอยด่างที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และไม่มีใครรู้ว่าจะสามารถลบเลือนออกไปได้อย่างไร กล้องจับภาพ พระสงฆ์ร่ำไห้ถูกดึงออกจากพิธีมหาชนตกตะลึง ต่อ ค่ำคืนคืบคลานเข้าปกคลุมวัดอรุณราชวราม ความมืดมิดไม่ได้ช่วยให้ความสับสนของผู้คนจางหายไป ตรงกันข้ามมันกลับทวีความรุนแรงขึ้น เสียงกระซิบกระซาบยังคงดังอยู่ทั่วบริเวณ แม้ว่าผู้คนส่วนใหญ่จะกลับไปแล้ว แต่ผู้ที่ยังอยู่ก็ยังคงจมดิ่งอยู่ในห้วงความคิด ไม่มีใครสามารถลืมภาพพระสงฆ์ร่ำไห้ที่ถูกดึงตัวออกไปได้ ภาพนั้นวงเวียนอยู่ในความทรงจำของทุกคน ราวกับฝันร้ายที่ไม่ยอมจางหาย พระสงฆ์ที่เหลืออยู่ภายในวัดต่างพากันเข้าห้อง เพื่อหารือถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ สีหน้าของแต่ละรูปเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ทุกคนต่างพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครมีคำตอบที่ชัดเจน พระอาจารย์ผู้เฒ่ารูปหนึ่งถอนหายใจยาว ท่านมองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงจันทร์ส่องแสงนวลลงมายังลานวัดที่ว่างเปล่า ความเงียบสงบในยามค่ำคืน แตกต่างจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง ความรู้สึกผิดหวังแผ่ซ่านไปทั่วจิตใจของท่าน พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่เตรียมการมาอย่างดี ถูกทำลายลงในพริบตา ด้วยเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด คำถามที่ผุดขึ้นมาในใจของท่านคือ เหตุใดจึงต้องเป็นพระรูปนั้น และเหตุใดจึงต้องเป็นในวันนี้ ไม่มีใครรู้เบื้องหลังของเหตุการณ์นี้อย่างแท้จริง ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว จากปากต่อปากจากสื่อออนไลน์สู่สังคมวงกว้าง ผู้คนต่างคาดเดากันไปต่างๆ นานา บางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของพระสงฆ์รูปนั้น บางคนคิดว่าอาจเกี่ยวข้องกับการเมืองภายในวัด หรือแม้แต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ความจริงยังคงถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกแห่งปริศนา สื่อมวลชนยังคงปักหลักอยู่บริเวณหน้าวัด กล้องทุกตัวยังคงพร้อมบันทึกภาพ พวกเขาหวังว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ที่จะไขความกระจ่างให้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นักข่าวบางคนพยายามสัมภาษณ์ผู้คนที่เดินผ่านไปมา แต่ทุกคนต่างให้คำตอบที่ไม่แตกต่างกัน ไม่ทราบเหมือนกัน ตกใจมาก ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มดังขึ้นในโลกโซเชียลมีเดีย ผู้คนต่างแสดงความคิดเห็นและตั้งคำถามถึงความเหมาะสม ความศรัทธาของประชาชนเริ่มสั่นคลอน เหตุการณ์นี้สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อภาพลักษณ์ของวัด รวมถึงศาสนาโดยรวม บางคนถึงกับประกาศว่าจะไม่เข้าวัดอีกต่อไป ความเจ็บปวดที่เกิดจากความไม่เข้าใจ เริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจของผู้คนในอีกด้านหนึ่ง ชายฉกรรจ์สองคนที่ดึงพระสงฆ์ออกไป หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหน และนำพระสงฆ์รูปนั้นไปที่ใด ความมืดมิดของยามค่ำคืน ดูเหมือนจะกลืนกินความจริงทั้งหมดเอาไว้ เสียงหรีดริ่งเรไรดังระงมไปทั่วบริเวณวัด มันเป็นเสียงที่แสนเศร้า ราวกับธรรมชาติกำลังร่ำไห้ให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลมเย็นพัดโชยมาเป็นระลอก พัดพากลิ่นหอมของดอกระตรี แต่กลิ่นหอมนั้นกลับไม่สามารถปลอบประโลมจิตใจที่ว้าวุ่นได้ ในห้องกุฏิของพระสงฆ์รูปนั้น ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม จีวรที่พับเก็บไว้อย่างเรียบร้อย หนังสือธรรมะที่วางอยู่บนโต๊ะ ทุกอย่างดูสงบเงียบ แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ขาดหายไป ไม่มีใครรู้ว่าท่านรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ ท่านอยู่ที่ไหนและปลอดภัยหรือไม่ คำถามเหล่านี้ยังคงไร้คำตอบ ความรู้สึกกังวลยังคงปกคลุมไปทั่วทั้งวัด พระสงฆ์รูปอื่นๆต่างรู้สึกไม่สบายใจ พวกท่านไม่สามารถสงบจิตใจได้ การปฏิบัติธรรมในค่ำคืนนี้จึงเต็มไปด้วยความยากลำบาก จิตใจของทุกคนยังคงจดจ่ออยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น แม้ว่าแสงอาทิตย์จะสาดส่องเข้ามาอีกครั้ง แต่บรรยากาศในวัดก็ยังคงอึมครึม ผู้คนมาทำบุญน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด บางคนที่มาก็ยังคงซุบซิบกันถึงเรื่องราวเมื่อวานนี้ ความเคลือบแคลงสงสัยยังคงอยู่ในใจของทุกคน คำถามเกี่ยวกับความจริงที่ซ่อนอยู่ ยังคงรอคอยการเปิดเผย เหตุการณ์ กล้องจับภาพ พระสงฆ์ร่ำไห้ถูกดึงออกจากพิธี มหาชนตกตะลึง ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ มันไม่เพียงแต่สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ แต่ยังสร้างคำถามมากมายเกี่ยวกับความศรัทธา ความโปร่งใสและความยุติธรรม ในสังคมที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็ว เรื่องราวนี้จะยังคงถูกกล่าวขานต่อไป และจะยังคงเป็นปริศนาที่รอวันคลี่คลาย จนกว่าความจริงจะปรากฏออกมาอย่างชัดเจน ทุกคนต่างหวังว่าสักวันหนึ่ง ความจริงเบื้องหลังน้ำตาของพระสงฆ์รูปนั้น จะได้รับการเปิดเผย และปริศนาที่ค้างคาใจ จะได้รับการคลี่คลายในที่สุด กล้องจับภาพพระสงฆ์ร่ำไห้ถูกดึงออกจากพิธีมหาชนตกตะลึงต่อ หลายวันผ่านไปนับจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่วัดอรุณราชวราม ความเงียบสงบได้กลับคืนสู่บริเวณวัดอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่แตกต่างออกไปจากเดิม มันแฝงไว้ด้วยความรู้สึกหม่นหมองและคำถามที่ยังค้างคา ผู้คนที่เคยมาวัดเป็นประจำเริ่มกลับมาบ้างแล้ว แต่จำนวนก็ยังไม่มากเท่าเมื่อก่อน แต่ละคนที่เดินผ่านประตูวัดเข้าไป ต่างก็มองไปรอบๆราวกับกำลังมองหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ พระสงฆ์ในวัดเองก็ดูเหมือนจะใช้ชีวิตตามปกติ แต่แววตาของท่านเหล่านั้นก็ยังคงฉายแววของความกังวล และไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัด บทสนทนาในหมู่คณะสงฆ์ยังคงวงเวียนอยู่กับเหตุการณ์ในวันนั้น แม้จะพยายามหาข้อสรุปหรือคำอธิบาย แต่ก็ดูเหมือนจะยังไม่มีใครสามารถให้ความกระจ่างได้อย่างแท้จริง ทางวัดได้ออกแถลงการสั้นๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าเป็นเรื่องภายในที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ และขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือเผยแพร่ข่าวลือ แถลงการนั้นไม่ได้ช่วยคลายความสงสัยของสาธารณชนเลย ตรงกันข้ามมันกลับยิ่งเพิ่มความอยากรู้และความคาดเดาไปต่างๆ นานา สังคมออนไลน์ยังคงร้อนระอุด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ มีการแบ่งปันคลิปวิดีโอและภาพถ่ายจากเหตุการณ์ในวันนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้คนต่างพยายามวิเคราะห์ทุกรายละเอียด เพื่อปะติดปะต่อเรื่องราวที่ยังไม่สมบูรณ์ บางกลุ่มก็เริ่มมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับชายฉกรรจ์สองคนนั้น ที่มีคนเห็นว่าพวกเขาเป็นคนแปลกหน้าสำหรับวัดแห่งนี้ ไม่มีใครเคยเห็นพวกเขามาก่อน และหลังจากเหตุการณ์นั้นพวกเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่า อาจไม่ใช่เรื่องภายในครอบครัวสงฆ์อย่างที่แถลงการระบุ ความเป็นไปได้ต่างๆนานาถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว ปัญหาด้านสุขภาพจิตของพระสงฆ์รูปนั้น หรือแม้กระทั่งเรื่องของการข่มขู่คุกคามจากภายนอก ทุกคนต่างก็มีทฤษฎีของตัวเอง ความศรัทธาของประชาชนยังคงเป็นสิ่งเปราะบาง เหตุการณ์นี้ได้สั่นคลอนหลักฐานของความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างมาก หลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงความบริสุทธิ์ของผ้าเหลือง และความปลอดภัยในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เสียงสะอื้นของพระสงฆ์ในวันนั้นยังคงก้องอยู่ในหูของหลายๆ คน มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน ที่ยากจะลืมเลือน นักข่าวบางส่วนยังคงพยายามสืบค้นหาข้อมูลเชิงลึก พวกเขาเดินทางไปยังหมู่บ้านเดิมของพระสงฆ์รูปนั้น เพื่อพยายามสอบถามข้อมูลจากญาติหรือคนรู้จัก แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร ดูเหมือนว่าทุกคนจะพยายามเก็บงำความลับเอาไว้ หรืออาจจะไม่มีใครรู้ความจริงทั้งหมดเลยก็ได้ ปริศนาจึงยังคงดำมืด ไม่มีใครทราบชะตากรรมของพระสงฆ์รูปนั้น ว่าท่านอยู่ที่ไหนปลอดภัยดีหรือไม่ หรือได้รับการดูแลอย่างไรหลังจากถูกนำตัวออกไปจากวัด ความเงียบจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ยิ่งทำให้ความกังวลและความไม่สบายใจเพิ่มมากขึ้น ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังถูกปิดบังเอาไว้ และไม่มีใครอยากให้ความจริงเปิดเผยออกมา วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า แต่เรื่องราวของพระสงฆ์ร่ำไห้ถูกดึงออกจากพิธี ก็ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ผู้คนให้ความสนใจ มันได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญ เกี่ยวกับการจัดการวิกฤตศรัทธาในสังคมปัจจุบัน และแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์เพียงเล็กน้อย ก็สามารถสั่นคลอนความเชื่อมั่นของผู้คนได้อย่างใหญ่หลวง ในมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นสิ่งเตือนใจ ให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญของความโปร่งใส การสื่อสารที่ชัดเจนและการจัดการปัญหาอย่างตรงไปตรงมา เพื่อรักษาไว้ซึ่งความศรัทธาและความเคารพจากสาธารณชน แสงแดดอ่อนๆในยามบ่ายสาดส่องลงมาที่ลานวัด ทำให้เห็นถึงความเงียบเหงาที่แผ่ซ่านไปทั่ว ม้านั่งหินอ่อนบางตัวว่างเปล่า ต้นไม้ใหญ่ที่เคยให้ร่มเงาดูเหมือนจะยืนต้นอย่างโดดเดี่ยว ลมพัดโชยมาเป็นระยะ พัดพาเอาเสียงระฆังที่ดังแผ่วๆมาจากข้างใน เสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อยและหม่นหมอง ราวกับกำลังไว้อาลัยให้กับบางสิ่งที่สูญหายไป ความจริงเบื้องหลังน้ำตาของพระสงฆ์รูปนั้น ยังคงเป็นปริศนาที่รอคอยการคลี่คลาย และจนกว่าความจริงจะปรากฏ เรื่องราวนี้ก็จะยังคงเป็นรอยด่างในประวัติศาสตร์ของวัดอรุณราชวราม และเป็นสิ่งที่ผู้คนยังคงจดจำและตั้งคำถามต่อไป ทุกคนต่างหวังว่าสักวันหนึ่ง จะมีใครสักคนลุกขึ้นมาเปิดเผยความจริงทั้งหมด เพื่อปลดปล่อยความสงสัยที่ค้างคาอยู่ในใจของทุกคน และเพื่อให้เรื่องราวที่น่าตกตะลึงนี้ ได้รับการปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์เสียที บทสรุปแสงแห่งความจริง หนึ่งปีผ่านไปนับจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่วัดอรุณราชวราม วันเวลาได้นำพาความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมาสู่ผู้คนและสถานที่ ความทรงจำของพระสงฆ์ร่ำไห้ยังคงอยู่ในใจของหลายคน แต่ความรู้สึกตกตะลึงในวันนั้นได้แปรเปลี่ยนเป็นความเข้าใจมากขึ้น ในที่สุดความจริงก็ปรากฏ ไม่ใช่ด้วยเสียงประกาศกึกก้องจากสื่อใด แต่เป็นคำบอกเล่าที่เรียบง่ายจากญาติสนิทของพระสงฆ์รูปนั้น ท่านชื่อพระสุเมธท่านเคยมีอาการป่วยทางใจมานานแล้ว เป็นโรคซึมเศร้าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผ้ากาสาวพัส พิธีสำคัญในวันนั้นความกดดันจากสายตานับร้อยคู่ และความรู้สึกผิดที่สั่งสมมานาน ได้ถาโถมเข้าใส่ท่านจนไม่อาจทานทนได้อีกต่อไป ชายฉกรรจ์สองคนนั้นคือพี่ชายและน้องชายแท้ๆของท่าน ที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือท่านตามคำขอร้องของครอบครัว ที่ต้องการนำท่านไปรักษาอย่างจริงจัง ภาพที่ทุกคนเห็นคือความรุนแรงและน่าตกใจ แต่เบื้องหลังคือความรักและความห่วงใยของครอบครัว ที่ไม่อาจทนเห็นท่านทนทุกข์ต่อไปได้อีกแล้ว เมื่อความจริงอันเรียบง่ายนี้ถูกเปิดเผย สาธารณชนก็เริ่มเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด จากความสับสนและความหวาดระแวง แปรเปลี่ยนเป็นความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจ หลายคนรู้สึกเสียใจที่เคยตัดสินไปก่อนหน้านี้ วัดอรุณราชวรามได้กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ผู้คนเริ่มกลับมาทำบุญตามปกติ แต่คราวนี้พวกเขาไม่ได้มาเพียงแค่ศรัทธา แต่มาพร้อมกับบทเรียนอันล้ำค่า เกี่ยวกับความเปราะบางของจิตใจมนุษย์ และความสำคัญของการไม่ด่วนตัดสิน พระสุเมธได้รับการดูแลรักษาอย่างดี แม้ท่านจะไม่ได้กลับมาบวชอีกครั้ง แต่ท่านก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับครอบครัว และยังคงปฏิบัติธรรมตามแนวทางที่เหมาะสมกับสุขภาพของท่าน เรื่องราวของกล้องจับภาพ พระสงฆ์ร่ำไห้ถูกดึงออกจากพิธีมหาชนตกตะลึง ได้ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวช็อกโลก แต่เป็นเครื่องเตือนใจที่สำคัญ ว่าบางครั้งสิ่งที่ตาเห็นอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด และเบื้องหลังของเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึง อาจซ่อนไว้ซึ่งเรื่องราวที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความเข้าใจ ดังนั้นจงใช้ชีวิตอย่างมีสติและมองโลกด้วยใจที่เปิดกว้าง เพราะในที่สุดแล้วแสงแห่งความจริงจะนำทางเราเสมอ